นิ่มมากใส่สบายมาก วันนี้ส่งงานกางเกงนะ ตัวผ้าเป็นผ้าด็อบบี้ผ้าตัวนี้ของเปรี้ยวเพิ่งมานะลูกค้าสั่งตัดละกางเกงมาแล้วเนื้อผ้าด็อบบี้เนี่ยปกติของเปรี้ยวจะเป็นลายนกยูง ลายดอกไม้ แล้วจะเป็นลายไม่เต็มผืนรอบนี้จะเป็นลายเต็มผืนมานะคะก็มีหลายสีนะไปดูสีท้ายคลิปนะคะราคา250 บาทผ้ากว้าง2เมตร30 เซนติเมตรนะเนื้อนิ่มมากใส่สบายมากนะคะใครที่ตัดผ้าตัวนี้ไปเนี่ยโอ้โหสบายเลยนิ่มมากเลย ใครที่สั่งตัดตัวนี้มารอรับสินค้าเลยนะคะส่วนใครอยากสั่งตัดแบบนี้ก็ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้เลือกผ้าได้ตามใจเลยของเปรี้ยวมีเยอะแยะมากมายอยากจะได้ผ้าตัวไหนตัดเป็นอะไรเราทางร้านเรารับสั่งตัด ตามใจลูกค้านะคะจริงๆเลยแบบลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้นะคะบอกว่าอยากได้ ทรงนู้นทรงนี้คือเราตัดให้หมดเลยนะคะก็ทางร้านตัดอัดกาวให้เรียบร้อยนะคะผ้าที่ร้านนะก็ราคาตามที่ลูกค้าสั่งตัดมานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ